เรื่องของบุญทานกุศลนั้นท่านเล่าว่าที่บ้านของท่านบิดามารดาใส่บาตรเป็นประจำเมื่อท่านยังเล็กมารดาก็จะอุ้มใส่บาตรด้วย พอโตขึ้นหน่อยก็จะให้ยืนอยู่ข้างๆคอยใส่ข้าวหรือหย่อนขนมลงในบาตรพระทุกวันพระบิดามารดาก็จะพาไปวัดด้วยสอนให้ลูกรู้จักทำบุญแต่เล็กแต่น้อย ท่านเล่าว่าใส่บาตรเป็นประจำทุกวันและไปวัดในวันทำสาวนะทุกครั้งไม่เคยขาดเว้นแต่เจ็บป่วยเท่านั้น ท่านสังเกตว่าของที่ใส่บาตรมารดาของท่านจะจัดอย่างประณีตเลือกเฟ้นแต่ของที่ดีที่สุดในบ้านมาใส่บาตรก่อนที่เหลือจึงจะให้สามีและลูกๆต่อไปไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานหรือส้มสุกลูกไม้ใดๆที่ปรุงหรือหาซื้อมาได้แม้ของที่ญาติหรือเพื่อนให้มาก็ต้องเก็บไว้ใส่บาตรเก็บไว้ถวายพระหากมีจำนวนมากพอจึงจะเหลือให้ทางบ้านได้ลิ้มรส ท่านเป็นเด็กยังไม่รู้จักการทำบุญสุนทานอย่างถ่องแท้พ่อแม่เพียงพาทำก็ไม่เคยเห็นประโยชน์ประจักษ์ใจ มองดูการกระทำของมารดาอย่างรำคาญนิดๆอิจฉาหน่อยๆรำคาญที่ทำไมในบ้านจึงได้กุลีกุจอแต่การทำบุญจะไปเที่ยววิ่งเล่นแม่ก็เรียกไปถือของไปวัดเสียแล้วข้าวของอาหารอย่างดีเลือกสรรไปถวายพระหมดแทนที่บิดาจะห้ามปรามหรือมีทีท่าไม่พอใจแต่ท่านก็กลับเอออเห็นด้วยบางครั้งช่วยเลือกให้เสียด้วยซ้ำ อิจฉา นั่นก็น่าคิดอยู่บ้างเพราะของดีๆอย่างนั้นน่าที่จะให้ลูกได้ชิมได้กินบ้างกลับนำไปทำบุญหมดถวายพระนั้นลูกก็ไม่ว่าแต่ถวายหมดถวายแต่ของดีๆความจริงพ่อแม่นั่นแหละควรจะแบ่งไว้กินเองบ้าง คิดอยู่ในใจไม่นานปากก็อดเปรยออกมาไม่ได้สองสามครั้งมารดาก็จะห้ามทุกครั้งอย่าคิดอย่างนั้นนะลูกบาปอิจฉาพระ หลายครั้งเข้ามารดาจึงอธิบายต่อ บุญมีสิลูกถ้าไม่มีพ่อแม่จะทำไปทำไม ที่จริงท่านก็ไม่ได้ตั้งใจจะค้านเพราะจิตใจท่านเองก็พอใจการทำบุญอยู่มากแต่ที่พูดไปนั้นปรารถนาจะให้บิดามารดาได้กินอาหารดีๆบ้างก็เท่านั้น วันนี้ก็คิดจะยอมแพ้แล้วแต่นิสัยเด็กก็อยากจะใช้คารมอวดเก่งกับผู้ใหญ่บ้างจึงแกล้งบ่น บุญมีเป็นอย่างไรไม่เห็นมีนี่ครับตัวบุญเป็นอย่างไรจับได้ถูกต้องได้ไหมครับ คิดว่าคงจะถูกมารดาเงื้อมือซัดซักผางซึ่งท่านตั้งใจจะกระโดดหนีแต่พ่อแม่ลูกก็หัวเราะกันที่ลูกยั่วแม่สำเร็จคราวนี้ผิดคาดท่านทั้งสองสบตากันอาจจะเป็นเพราะเห็นว่าลูกชายมีวันเติบโตพอจะรู้ความควรไม่ควรแล้วท่านจึงเล่าความให้ลูกน้อยฟังบิดาท่านเองเป็นผู้เล่า ท่านเริ่มต้นว่า ดีแล้วที่ลูกพูดขึ้นมาเช่นนี้ถามว่าบุญที่ว่ามีมีนั้นเป็นอย่างไรตัวบุญเป็นอย่างไร จับต้องได้ไหมถูกต้องได้ไหมตัวบุญนั้นแน่นอนจับไม่ได้ถูกต้องไม่ได้แต่ลูกลองฟังเรื่องนี้ดู ระหว่างนั้นบ้านเรายังไม่มีฐานะพอมีพอกินเช่นอย่างเดียวนี้ถึงจะมีความรู้ทางหมออยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ได้เปิดร้านยาอาชีพหลักคือทำไร่ทำสวนแต่ก็พยายามหาของใส่บาตรทุกวันส้มหน่วยกล้วยใบก็ใส่ไปตามมีมิได้ขาด วันหนึ่งมันเข้าตาจนจริงๆเงินไม่เหลือติดบ้านเลยสักสตางค์มีบางครั้งเคยมีคนมาขอซื้อยาบ้างวันนั้นเงียบหายรุ่งขึ้นเป็นวันพระตั้งใจจะไปทำบุญที่วัดไม่มีเงินเลยจะทำอย่างไร ทุกครั้งว่าลำบากลำบากยังพอหยิบฉวยกล้วยอ้อยในสวนไปวัดได้บ้างวันนี้อับจนไปหมดเคยทำบุญเคยไปวัดก็ไม่ได้ไปมันคับแค้นแน่นใจจริงๆบน ปรึกษากันจนตีหนึ่งตีสองสองคนสามีภรรยารำพันว่าเกิดมาชาติหนึ่งทำไมจนเหลือเกินอดีตเราคงไม่เคยทำบุญทำทานหรือทำก็เล็กน้อยไม่สม่ำเสมอไม่เคยสงเคราะห์คนอื่นชีวิตชาตินี้จึงได้ลำบากยากเข็ญนักน้ำตาคลอร้องไห้กันด้วยความคับแค้นใจ เทวดาฟ้าดินไม่เห็นใจเราบ้างเลยเราอยากจะไปวัดก็จะไม่ได้ไป รุ่งสางบิดาก็คิดว่าไปไร่อ้อยดีกว่าคิดเอาเสื้อมาใส่จะถีบจักรยานไปไร่ไปสวนพอหยิบเอาเสื้อจากที่แขวนข้างฝากระเป๋าเสื้อก็ดังกรุ้งกริ้งท่านก็คิดประหลาดใจว่าเสียงอะไรเหมือนเสียงโลหะกระทบกับเสื้อเสียงดังกรุ้งกริ้งก็ยังคงอยู่ บิดาเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อได้เงินมาสองแถบ สมัยนั้นทางภาคเหนือยังใช้เงินแถบอยู่ที่ลำปางก็เช่นเดียวกันท่านพลิกเงินแถบไปมาอยู่ในมือเอมันเหมือนเงินแถบใช่หรือเปล่านี่รูปร่างก็เงินแถบจริงๆเคาะดีก็ดังเหมือนเสียงโลหะเงินเอเป็นเงินจริงหรือเงินปลอมกันนี่เสียงดังก็คล้ายๆกับเงินจริง ว่าแต่ว่าใครเอาเงินมาให้นะแม่คำก็ไม่ใช่บ่นอยู่ด้วยกันจนดึกดื่นคนอื่นจะเอามาก็ไม่มีทางเสื้อตัวนี้แขวนอยู่ตั้งแต่เย็นตอนจะหาเงินมาทำบุญก็แทบจะพลิกกระเป๋าตลบออกมาดูไม่มีวี่แววไม่มีเลยเราปิดประตูบ้านแต่หัวค่ำเสื้อก็แขวนอยู่ตรงนั้นใครจะเอาเงินใส่กระเป๋าเสื้อเราได้ สุดท้ายท่านก็นำเงินไปซื้อของใจไม่ค่อยดีเวลาเขาห่อของให้แล้วท่านส่งเงินให้เขาเป็นการชำระค่าของเกรงเขาจะคืนมาแต่เอเขาก็รับเงินดิบดีขายของให้เป็นปกติ บิดาจึงได้เงินสองแถบที่มาปรากฏในกระเป๋าเสื้ออย่างแปลกประหลาดนี้เอาไปซื้ออาหารไปวัดได้ ได้เงินวันละสองแถบทุกเช้าหยิบเสื้อใส่จะมีเงินมาปรากฏขึ้นวันละสองแถบให้ได้นำไปจับจ่ายซื้อข้าวของที่ใส่บาตรไปวัดท่านปิดปากเงียบรู้อยู่คนเดียวยังไม่กล้าเล่าให้ภรรยาฟังเกรงว่าเพ้อหรือฝันไป ได้เป็นเดือนเลยทุกวันในที่สุดเย็นวันหนึ่งก็อดใจเก็บความลับอยู่ต่อไปไม่ไหวก็เล่าให้คู่ชีวิตฟังในชนบทนั้นตกเวลาเย็นกลับจากไร่จากสวนก็จะกลับบ้านมาคุยกันมีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง เย็นวันนั้นท่านก็เล่าเรื่องเงินแถบแปลกประหลาดที่มีอยู่ในกระเป๋าเสื้อทุกเช้านี้ให้ฟังเธอไม่ได้นำมาใส่ให้ไม่ใช่หรือสุดท้ายถามซ้ำภรรยายืนยันว่าไม่เคยนำมาใส่เลยไม่ทราบด้วยซ้ำยังคิดเหมือนกันว่าหมู่นี้มีเงินทำบุญอย่างไม่ขาดแคลนคิดว่าคงจะขายอ้อยได้เงินหรือก็มีคนไข้ให้เงินเป็นพิเศษ ไม่ใช่หรอกเงินแปลกมาอยู่ในกระเป๋าเสื้อทุกวันไม่ทราบมาได้อย่างไร มารดาท่านเป็นหญิงชนบทคงเคยได้ฟังนิทานเล่าต่อๆกันมาเรื่องพระสังทองที่ออกจากหอยสังไปเอาอาหารผลไม้มาให้ตากับยายที่อาศัยอยู่ทุกวันแม่ก็เลยว่าเอพระสังทองหอยสังคงจะไปขโมยมาให้กระมัง พอว่าขโมยรุ่งขึ้นก็หายไปเลย ล้วงในกระเป๋าเสื้อก็ไม่มี จากวันที่มารดาพูดล้อเล่นว่าคงจะไปขโมยมา จากวันนั้นก็ไม่มีอีกเลย บิดาเล่าแล้วมารดาซึ่งนั่งอยู่ด้วย ฟังบิดาเล่าความเก่าให้ลูกฟัง ก็เสริมว่า แม่เองปากไม่ดี พูดไม่เป็นมงคล เงินก็เลยไม่มาอีกเลย แล้วทั้งบิดามารดาก็สรุปให้บุตรชาย ซึ่งนั่งฟังในตาแปลว่า นี่แหละลูก บุญมีไหม จะจับไม่ได้ จะถูกต้องไม่ได้ก็ตาม แต่หลังจากนั้นพ่อแม่ก็ยิ่งมีใจเชื่อมั่น มีศรัทธา พยายามทำบุญไม่ขาดสาย มีน้อยทำน้อย มีมากทำมาก ฐานะบ้านเราก็ค่อยกระเตื้องขึ้น สบายขึ้นพอมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีฐานะอย่างที่ลูกเห็นอยู่นี้ ท่านอาจารย์หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล เล่าว่าท่านก้มกราบเท้าบิดามารดาด้วยความรักและเคารพอย่างสูง ต่อมาภายหลังเมื่อได้บวชเรียน ท่านได้บทสวดมงคลคาถาตอนที่ว่า สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง วาจาใดอันชนกล่าวแล้วด้วยดี ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด คราใดท่านจะระลึกถึงพระคุณของโยมบิดา โยมมารดา อย่างซาบซึ้งคราวนั้นทุกครั้งไป ในวาระนั้นเมื่อเล่าเรียน เงินแถบซึ่งเกิดจากผลบุญกุศลแล้ว ท่านทั้งสองก็ถือโอกาส อบรมบุตรน้อยต่อไป ให้รู้จักพูดจา แต่คำอันเป็นมงคล เป็นมงคลแก่ผู้พูด เป็นมงคลแก่ผู้ฟัง ให้พูดแต่คำไพเราะอ่อนหวาน ซึ่งจะเป็นที่เจริญหูเจริญใจ ทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟัง ให้พูดแต่ความดีของผู้อื่น อย่าพยายามพูดถึงความเลวของเขา คนเราย่อมมีทั้งดีทั้งเลว เราต้องรู้สึกเลือกหยิบแต่ของดี เราก็จะได้แต่ของดี มีแต่ความดีในตัว มีความดีแวดล้อม ห้อมล้อมตัวเราตลอดไป โอวาทธรรมหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล ขอขอบพระคุณที่มาบทความจากหนังสือสุมังคละปูชา หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล วัดอนาลโยทิพยาราม จังหวัดพะเยา